นายอัพต่อสู้พันใช่ไหม คุยกับใครเนี่ย ไง ไฮ เห็นเจ้าคาตาคุริไหม ใช่พี่ Kaitoon เปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันมังกี้ดีลูเฟ่ชายที่จะได้เป็นราชาโจรสลัด แป๊บนะถ้าใช่โยนโมจิลงน้ำเลย <laughs> จริงปะเนี่ย นายไม่กล้าล็อก อ๋อเขานิ่งไปแล้ว นิ่งเฉย นายมีโยรู้เปล่า ใช่เลย ไม่มีหรอก เจ้ามีฮอกมี ชื่อเหมือนติดตามอยู่ ไปดีกว่าไปดีกว่า แอดมาแล้วเนี่ย <laughs> คือมีคนดูคอมเมนต์ว่าทำไมพี่ไม่ชอบคุยกับ เอฟ ซี คือจากประสบการณ์ที่ผมเจอ เอฟ ซี มาเยอะเนี่ย เออเวลาเราคุยกับ เอฟ ซี เขาก็จะถามว่าใช่ตัวจริงไหม ใช่ไหมนี่ <laughs> เดี๋ยว นี่ไง ใช่ก็ใช่ ดูคลิปแป๊บ เดี๋ยวมาพี่ เอฟ ซี ลาก่อน รับแอดหน่อยพี่ เฮ้ย นั่นเจ้าคาตาคุริมาละ สวัสดี ไง มีอะไรช่วยปะ โอ้ ฉันเพิ่งจะ level up ที่นี่แล้วก็ได้เงินที่ โอเค เย่ bye โย่ ไปทักทาย ไปเลยไพทอน ตุ่มให้มันมาทิ้งผลวะเนี่ย จะทิ้งผลยางทำไม ใครต้องการผลยาง นายต้องการนี่เหรอ Please please เอาไปเอาไป แล้วคนมายืนเต็มเลยเนี่ย please พี่รู้แล้วแต่ว่าคนเยอะ อ่ะ เรานะผลได้ เอาไปอีก นั่นอะไรอ่ะ ผลยางเหรอ ที่เจ้าหมอนี่ถือเหรอ ใช่ มันคือขยะ ไม่ <laughs> แกมาว่าผลฉันเป็นขยะได้ไง ถ้านายไม่มีเกียร์สาม ฉันมีเกียร์สี่ Snake Man ฉันมีผลสั่นแล้วก็ผลแก๊ส บลานายต้องการ scam ฉัน ใครเหรอเปล่าเจ้าหมอนี่เหรอ scam Quake ดีกว่านะอ๋อคนนี้บอกว่าผลน้ำแข็ง แต่ว่าคนนี้บอกว่าผลน้ำแข็งไม่ดี ผล Quake ดีกว่า น้ำแข็งมันก็ดีอยู่นะ เจ้าหมอนี่มันไซตามะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชนได้ด้วยเหรอ หน้าตาไซตามะชัดๆ ไง มีอะไรให้ช่วยปะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว คนนี้มันแต่งเป็นยามาโตะปะน่ะ ยามาเอาไว้ <laughs> ยังทัก ยังทักไม่เสร็จเลย Please food ต้องการ food เหรอ ใช่ please <laughs> เอาอะไรผลยีราฟ หรือผลเสือวะน่ะ กินสิ <laughs> แต่ใช้ผลน้ำแข็ง คนนี้จะหลอกให้คนนี้กินผลเสือโหมีผลน้ำแข็งแต่เซพีทฟูด <laughs> ฉันมีผลน้ำแข็ง เฮ้ยไอตัวนั้นมันอะไรวะน่ะ โอ้ นานๆทีจะเจอโปนะในคิง โอ้โห แต่มันเร็วจังวะ มันจะเร็วกว่า หมัดของเราหรือเปล่า ไปเลยไพทอน ต้มไม่เห็นล็อกเลย คิงคอบบ้า <laughs> ทำไมมันไม่ล็อกวะ คิงคอบบ้า ต้ม ไม่โดน เออโดนละนึกว่าไม่เปิด พี วี พี โอ้มันอยู่ข้างบนว่ะ พอมอนเกิดมันก็จะลงมาข้างล่าง ว้าวไงไง นายมีผลโมจิไหมอะไม่มีอะฟินิกล่ะมีอะ trade <laughs> trade อีกละแล้วดูแต่ละอย่างที่เขาจะมา trade ฉันจะให้สี่ epic ฉันมีหมดแล้วน่ะโทษทีนะ epic เหรอใช่ เฮ้ยไคโดว่ะ ไคโดเหรอ ลูฟี่อะไรซัดกันหน่อยไหมเราอ่ะ ฉันคือราชาแกเนี่ยนะ ฮ่าฮ่ามาสู้สิลูฟี่ได้เจอแน่ ไปเลยไพทอน ตุม เอ๊บ คิงคอปบ้าเดี๋ยวมันไปเล็งบอลอะไร เจเตอร์เข้าริงตุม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  เฮ้ยปิดฉากด้วยคิงคอปบ้า เอาไปไหน คิงคอป อืมฉันต่างหากที่จะเป็นราชาไม่ใช่แกฉันคือราชา อ๋อเป็นอะไรของมันวะมีคนถามใครชนะฉันชนะไม่ฉันจะหนึ่งหนึ่งที่นี่ฉันเอาชนะไคโดลูฟี่ and เอสเขาใช้ผลไฟ แต่อวตารของนายไม่ใช่เอสเนี่ยใช่ไปตีแชงตอนนี้แชงเกิดนะครับโอเคมีเราแค่สองคนละเพื่อน วันนี้มันจะตายไปเนี่ย เอาเคียวมาใช้ดีกว่า เฮ้ยใช้ฮาคิราชันแชงจะมึนไหม เฮ้ยมึนว่ะ โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยละ เยี่ยมโบรนายแข็งแกร่งจังแน่นอนเพราะว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดว่าใครมาวะน่ะ เบลตันตรงนี้จะเป็นสงครามเหรอ เฮ้ย ไปเลยไพทอน ต้มมันลบ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฮึบ คิงคอปบ้า ฉกมันเด ไม่ฉกมันเลยอ่ะ โหหลบได้ด้วย ฉกมัน ตุ้มตามแล้วเนี่ย ฉกมัน โดนแบบวะมันหลบ ฉกมัน <laughs> มีแต่ skill ฉกวะ ตุ้ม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 เอาเงยหน้าไม่ได้ ฉกมันดิ เออ เฮ้ยฟูจิโทระเหรอ ตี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 ดันลงน้ำดันลงน้ำ <laughs> ฉกมัน ตุ่ม เฮ้ยเราจะแตก เออวาร์ป ซ่อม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  เอานี่ไปกิน ชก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  เอาท่านี้มัน แรงจัด เอา skill นี้ไป <laughs> skill มีดสั้น ฟัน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  แล้วก็ต่อยรัว ปุ๊บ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  คิงคอบบ้า เออฉกอยู่เอาเอาเราก็จะแตกเอา หิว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  ฉกมัน มันฉกได้ไม่ไกลอ่ะ ต่อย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 นี่แหละจังหวะนี้แหละ เอ้ย ไปเลยไพทอนเอา คิงคอปเอา <laughs> skill ไม่ออก คิงคอปป้า มันหลบได้เออ เออ โคตรเหนื่อยโอเคเข้าสู่ช่วงสุ่มผลแจก ลุย ผลควันก็พอได้ ไปโหอันนี้ไม่น่าจะได้ไป ไปดิโอ้ ไปโอ้นี่ก็แจ๋ว หมดละเอาเดี๋ยวนะ มันจะสุ่มได้ประมาณ หกเจ็ด ผลไม่ใช่หรอผมสุ่มไปแค่ห้าเองผมไปสุ่มตอนไหนวะหรือว่าผมอาจจะหลงไปกดสุ่มรู้สึกว่าถ้าเราสุ่มไปสักผลสองผลอย่างเงี้ย แล้วมันจะยังไม่รีนะมันต้องสุ่มให้ครบ หกเจ็ด ผลก่อนมันถึงจะรีให้หกชั่วโมงทุกคนเก็ตปะ ต้องสุ่มให้มันครบถึงจะรีสงสัยผมไปสุ่มก่อนหน้านี้แต่ได้ผลก็โอเคอยู่นะผลหมาป่าเราทิ้งไว้ ไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปให้คนที่กำลังฟาร์มอยู่เฮ้ยคนนั้นนะ สวัสดีใช้ผลควันไงนายต้องการผลไหมนายมาทำอะไรที่นี่มาให้ผลนายไงเขาใช้ผลควันอยู่งั้นสามผลเนี้ย เอาผลไหนเลือกไปอันหนึ่งสินะสนใจปะเนี่ยฮัลโหล <laughs> ไม่สนใจเฮ้ย <laughs> พอจะให้ผลทำไมไม่เอานะผลพาวแล้วกัน เอากินเฉยโอเคเราก็กลับมาให้พวกที่ขอผลนะเพราะว่าไม่รู้จะให้ใครละ เอาผลควันป่ะ ไป เฮ้ยนี่ไงคนนี้เวลยี่สิบสี่เฮ้ยเธอน่ะตามฉันมารู้เรื่องปะเนี่ยยี่สิบสี่ไม่ได้ถามเวล ตามฉันมาฉันจะตามนายไปไม่ใช่นายร้องไห้อะไรหรอเธอต้องการผลไหมไม่อ่ะอ้าวไม่ต้องการนี่หรอ แล้วมันมายืนทำไมตรงนี้ปะน่ะมันนี่อีลูฟี่ <laughs> เดี๋ยวอะไรวะทำไมไม่ล่ะอะไรเหรอสวัสดีโฮเลยนายต้องการผลไหม ตอบด้วยขอร้องนายเข้าใจฉันปะเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจนะ เนี่ยเอาปะ เอา ไม่เอาจริงเหรอโอ้ลูฟี่ไงฮาคิราชันฮาคิราชัน เฮ้ยของเราไม่ใช่สีแดงไง เยี่ยมอันนี้มันพระอีสวนใช่ไหมแค่นี้แหละ หาเอาไปละ <laughs> What ไงยี่สิบสองไงนายต้องการผลไหมต้องการสิเออก็แค่นี้แหละอ่ะ เอาไปหมดเลย อ่ะ ชอบผลไหนก็เลือกเอา ชอบสายฟ้านะ นายชอบมันไหม โชว์ผลไฟ เอาแล้วก็กินวอตวอตเลยตอนนี้ เขาเป็นผู้เล่นใหม่นะ เขาอาจจะไม่ค่อยรู้ แต่ช่างเหอะ ให้ก็คือให้ นายอยากทำอะไรก็ทำ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Luffy Snackman ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย